เราจะไปต่อกันที่คำถามต่อไปนะคะ เรียนถามท่านปราโมทย์ เพชรรัตน์ค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกนะคะอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พูดคุยในประเด็นที่สนใจนั่นก็คือ Contributor การสนับสนุนเชิงนโยบายหรือบทบาทในการหนุนเสริมนะคะ สร้างความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเรียนเชิญค่ะ ท่านปราโมทย์ได้ยินไหมคะ
ครับผม ครับก็
ค่ะ
ต้องความสวัสดีกับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผมในฐานะที่ผมเองนะครับเป็นคณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติในสัดส่วนของตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของประเทศไทย นะครับเข้าไปทำงาน <coughs> ในสัดส่วนนี้ในการทำงานร่วมกับท่าน เลขาธิการสมาคมนะครับท่านนายแพทย์เจเด็จธรรมทัตอารีนะครับก็ <coughs> ได้ประชุมร่วมกันอยู่หลายๆเรื่องหลายๆประเด็น นะครับในสัดส่วนที่ ในเรื่องของการบทบาทในเรื่องการสนับสนุนเชิงนโยบายนะครับที่เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนเราจะเห็นได้ว่า พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับได้กำหนดให้บุคคลมีสิทธิ์ได้รับบริการ สาธารณสุขที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ นะครับได้กำหนดไว้ว่าบุคคลทุกคนนะครับมีสิทธิ์ ได้รับบริการ นะครับตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับในการดำเนินการเชิงนโยบายในยุคปัจจุบันนะครับจากที่ผมได้รับฟัง จากตัวแทนจากท้องถิ่นทั้ง4ภาคนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถรับรู้ได้ ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ที่มาจากนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติที่ค่อนข้างจะก่อให้เกิดความไม่ ก่อให้เกิดความไม่มั่นใจในการทำงานของท้องถิ่นนะครับผมใช้คำว่าไม่มั่นใจในการทำงานว่าทำไปแล้วเนี่ย จะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการดำเนินการกิจกรรมนั้นๆนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลายาวนานตั้งแต่เริ่มมีพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับในการที่จะ นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริงและเป็นประโยชน์กับทุกกองทุนท้องถิ่นก็คือเรื่องของการดำเนินการส่งเสริมให้ ประชาชนผู้มีสิทธิทุกสิทธิ์ นะครับสามารถรับบริการจาก สาธารณสุขจากหน่วยบริการได้ทุกที่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงของ การทำงานของคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็คือเรื่องของ ผู้ที่มีสิทธิ์รับบริการสามารถไปรับสิทธิ์ได้ทุกโรงพยาบาล นะครับที่สามารถเดินทางได้ด้วยความสะดวกนะครับ เดิมเนี่ยในมาตรา 7 ระบุไว้ว่า นะครับ บุคคลได้ลงทะเบียนแล้วให้ใช้สิทธิ์รับบริการสาธารณสุขจากหน่วยบริการประจำของตนหรือหน่วยบริการปฐมภูมิในเครือข่ายหน่วยบริการที่เกี่ยวข้อง หรือจากหน่วยบริการอื่นที่ นะครับ ที่บริการ ประจำ ของตนหรือเครือข่ายหน่วยบริการที่เกี่ยวข้อง หมายความว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เฉพาะ หน่วยบริการที่ตัวเองได้ขึ้นทะเบียนไว้ นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับด้วยนโยบายในการ ของสปสช.เนี่ยได้กำหนดไว้ว่า ให้ทุกคนนะครับประชาชนสามารถเข้ารับบริการ จากสถานบริการอื่นที่ นะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับสามารถรับบริการจากทุกสถานบริการนะครับด้วยความสะดวกนะครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของนโยบาย นะครับแต่ในประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้บอกกล่าวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณตัวแทนนายกทุกท่านนะครับก็คือ การที่หลายๆคนบอกว่าทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับรู้ ในเรื่องสิทธิ และ โอกาส ที่จะสามารถใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้เข้าถึงทุกกลุ่มวัย ให้เข้าถึงทุกกลุ่มองค์กรในชุมชนท้องถิ่นที่ตนเอง มีหน้าที่ในการดูแล ต้องการให้ประชาชนทุกกลุ่มนะครับซึ่งเราต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ย ณปัจจุบันนะครับเราต้องยอมรับว่า เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลทุกท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไปในรูปแบบของหน่วยบริการเป็นผู้ดำเนินการ นะครับทุกคนทุกภาคที่สะท้อนออกมาเนี่ยสะท้อนออกมาว่าจะทำอย่างไรล่ะ ให้กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นสามารถเข้าถึงทุกกลุ่มวัยในพื้นที่ อย่างเช่นตัวอย่างของท่านนายกเอกชัยนะครับที่ได้ทำตั้งแต่เด็กตั้งแต่ วัยรุ่น จนถึง ผู้สูงอายุนะครับอย่างของท่านนายกธนาวุฒินะครับของนครศรีธรรมราช ก็ได้บอกกล่าวว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จนถึงเชิงตะกอน นะครับนี่คือเจตนาและวัตถุประสงค์ของกองทุนทุกกองทุนบนพื้นฐานความ การทำงานของผู้บริหารท้องถิ่นที่มีเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์หลักคือทำอย่างไรให้คนในท้องถิ่นของตนเอง มีสุขภาพดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ และการส่งเสริมให้บุคคลมีสมรรถภาพในการที่จะ ทำให้ตนเองเป็นบุคคลที่มีศักยภาพทางร่างกายที่แข็งแรงสามารถทำงานประกอบอาชีพนะครับและส่งผลให้สุขภาพสังคมเนี่ยมีความสุข ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคิด และจะทำเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ประเด็นคือระเบียบและข้อกฎหมายบางระเบียบและข้อกฎหมายเนี่ย ที่ออกมาแล้วเนี่ยไม่เอื้อให้กับผู้บริหารท้องถิ่นทำได้อย่าง มีประสิทธิภาพ กังวลในส่วนของ ผลที่เกิดจากการกระทำนั้นๆว่าทำไปแล้วเนี่ย โดนตรวจสอบจะมีความผิดไหม นะครับความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยในการเรียกเงินคืนอะไรต่างๆเนี่ยคงไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย แต่ถ้าความผิดถึงขั้นต้องติดคุกติดตารางเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นหลายๆคนก็กังวลนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมบอกว่าทำอย่างไรล่ะ
ค่ะ
ที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการในเรื่องของสุขภาพของประชาชน ในเขตท้องถิ่นของตนเองภายใต้ระเบียบและข้อกฎหมายที่ไม่จำเป็นต้องไปอิงระเบียบและข้อกฎหมายของหน่วยงานอื่น หรือระเบียบหรือข้อปฏิบัติของหน่วยงานอื่น นะครับ บางเรื่องที่เราทำ นะครับต้องไปอิงข้อกฎหมายจาก ระเบียบของหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยอนุโลม ระเบียบการกระทรวงการคลังโดยอนุโลมและต้องไปตีความข้อกฎหมาย ผมว่าทำอย่างไรล่ะที่จะให้หัวใจหลักของ การดูแลสุขภาพโดยเฉพาะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับเป็นผู้ที่กำหนดทิศทาง และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการภายใต้ระเบียบข้อกฎหมาย ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยตรงและสามารถนำไปปฏิบัติได้และไม่เกิดความกังวลว่าทำไปแล้วจะมีปัญหาใน ตามมาภายหลัง นะครับนี่คือแนวคิดเพราะฉะนั้นในเชิงของการสนับสนุนเชิงนโยบายนะครับผมก็พยายามผลักดันโดยเฉพาะในส่วนของ ตอนนี้นะครับในคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเนี่ยมันจะมีอนุกรรมการอยู่หลายคณะ นะครับและก็มีคณะทำงานซึ่งผมได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในคณะทำงานของ การทำงานพัฒนาบริการสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง นะครับในระยะยาวของชุมชนนะครับคณะทำงานชุดนี้เนี่ยได้กำหนดทิศทางหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นมาก นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นมากก็คือ การดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง นะครับ เราได้กำหนดทิศทางไว้ว่า ทำอย่างไรล่ะต่อไปให้ท้องถิ่นเนี่ย สามารถดูแลบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงที่มี ศักยภาพทางด้านทรัพย์สินในส่วนตัวนี่น้อยมากอย่างเช่น ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถที่จะ หาอุปกรณ์ในการที่จะมาดูแลโดยการซื้อด้วยตนเองทรัพย์สินตนเองได้ไม่ว่าเตียง ไม่ว่าออกซิเจนไม่ว่าอะไรต่างๆที่จะมาดูแลเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องยืมจากโรงพยาบาลซึ่งมีบ้างไม่มีบ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับถ้าได้ก็ถือว่าความโชคดีแต่ถ้าไม่ได้ล่ะพอจะซื้อไม่มีงบประมาณของตนเอง พอไม่มีงบประมาณของตนเองในการจัดซื้อนี่ก็ต้องอยู่ตามยถากรรม ผมเลยมองว่านโยบายนี้เนี่ยน่าจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไปกำหนดจัดตั้งศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงในระยะยาว โดยจัดหาอุปกรณ์พวกต่างๆไว้เตรียมสำหรับรองรับ ประชาชนที่มีภาวะพึ่งพิงและไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในท้องถิ่น โดยไม่ต้องไปยืมจากโรงพยาบาลเราจัดหาเราจัดซื้อและได้รับการสมทบสนับสนุนจากผู้ที่มีฐานะทางการเงินในท้องถิ่นนั้น และจัดเตรียมไว้รองรับเพื่อประชาชนในท้องถิ่นที่มีภาวะอย่างนี้สามารถยืมอุปกรณ์ไปใช้ได้นะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมในคณะทำงานก็ได้มีการพูดคุยและจะพยายามส่งเสริมเรื่องนี้และผลักดันไปให้กับบอร์ดสปสช.เพื่อที่จะนำไปดำเนินการต่อ ในการที่จะออกเป็นระเบียบและแนวทางปฏิบัตินะครับในเบื้องต้นก็คงใช้เวลา นะครับพูดคุยเพื่อที่จะสะท้อนปัญหาและรวบรวมข้อคิดต่างๆนะครับจากการทำงานร่วมกันมาตลอดก็
ค่ะ
ในเบื้องต้นก็คงมีแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านปราโมทย์ เพชรรัตน์ด้วยนะคะนี่คือการสนับสนุนเชิงนโยบายนะคะทำให้เข้าถึงทุกๆกลุ่มวัยทุกเพศทุกวัยนะคะตอนนี้ขออนุญาตไปดูใน คอมเมนต์นะคะมีคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเราคงจะได้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านที่เข้าร่วมเสวนาของเรานะคะ